สวัสดีครับ
สวัสดีค่
นี
อื่
ะ
ม
หน่วยก้านฉกาจฉกรรจ์
สวัสดีครับ เอ๊ะนี่กล้ามนี่กล้ามหรืออะไรครับเนี่ย
แข็งแรง
อะไร คุณคุณเดินคุณเดินด้วยคุณยืน
ไม่ใช่กระโปรงกระโปรงมันพลิ้วไงมันอาจจะเข้าไปในขา
อ๋อกระโปรงมันพิ้วเหรอหรืออะไรเข้าวินเหรอหรืออะไร
ใช่ค่ะ
มันปลิวมันปลิวมันปลิว
ทำอะไรไหนเนี่ยคุณแป้น
ก็อยู่บ้านเลี้ยงหลานทำงานบ้าน
อ่ะแล้ว
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปเรื่อยเปื่อย
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลยเหรอ
เป็ดตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่ง
เลี้ยงเป็ดตัวหนึ่งเลี้ยงเป็ดตัวหนึ่งเลี้ยงไก่ตัวหนึ่งน่ารักจังเลยอ่ะ
จริง
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ระวังมัน ระวังมันผสมกันนะออกมาเป็นไก่
จริงๆเลี้ยงเยอะแต่ว่างูกินหมดเหลือสองตัวแล้วก็
งูกินนะสิบ้าจริงเชียวคนบ้าเลี้ยงไก่ตัวเป็ดตัว
ก็งูมันกิน
เออ ฮะ
ก็งูกินพี่ตอนนี้ไม่มีงูแล้ว พี่แดกหมดแล้ว
กินคืน
คนบ้า ธรรมดาเดิมๆเคยมีกี่ตัวเคยมีกี่ตัว
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวงูกินหมด
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
ไก่หกเป็ดหก
ไก่ตัวหนึ่งเพิ่งมาใหม่
ไก่หนึ่งเป็ดห้า
เป็ดมีเจ็ดตัว
เป็ดมีเจ็ดตัวไก่มีตัว
ไก่หนึ่ง
ตัวเดียว
เดียวเป็ดกินไก่เป็ดกินไก่ เป็ด
เป็ดกินไก่
เป็ดเหี้ยกินไก่ ไอ้นี่น้องชายผมเป็ดเหี้ยเลยกินไก่
คิดดังไปนิดนึง
ทำไมหนูหยาบคาย อะไรเลยนะจริง
ไม่ได้คัน
อ๋อกระโปรงมันสั้น
ๆทำไมมัน
กลัวไข่ออกกลัวไข่ออก
มัน เชื่อไปกลัวสิแล้วแต่ไม่ดีเหรอมาจริงเชียวนี่เขานักร้องนะนี่เขานักร้องเลยนะเออ
เดี๋ยวเราต้องสู้เขานะ
เชิญค่ะ
นักร้องนักร้อง
หนูร้องเพลงอยู่ที่ไหน
ได้เลยค่ะ
อาชีพ
คะ
อ่าน้องทรายรับงานทั่วไปค่ะ
น้องสายรับงานทั่วไปแล้วส่วนใหญ่ร้องเพลงอภพรไหม
มีร้องเพลงของแม่ฮายบ้างค่ะ
ชื่นชอบพี่ฮายเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าแม่ฮายมีเอกลักษณ์คือน้ำเสียงสำเนียงอักขระชัดเจนน้องทรายเลยชอบ
ระหว่างระหว่างอภพรกับตั๊กสิริพรชอบใครมากกว่ากัน
อ๋อ
หนูขอยืนอยู่ตรงกลางได้ไหมคะแม่
ไม่ได้ต้องเลือกได้แค่คนเดียวค่ะลูก
งั้นวันนี้แม่นั่งหนูก็ต้องเลือกแม่ฮายก่อนนะคะ
เพราะแม่ไฮมีสองคะแนน
ลูกจ๊ะแม่ฮายมีสองคะแนนแต่ทั้งแม่เนี่ยมีห้าคะแนนนะลูก
เอางี้ดีกว่าเกลียดตั๊กสิริพรเพราะอะไร
สมมติว่าตั๊กไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ลูก
ป๋า
อะไรฮะ
ตั๊กอาดำมากเลยอะจริง
จริงไหม ส้นตีนเลยเหรอ
เขาพูดคำนี้เลยเหรอพี่
เฮีย บอกพี่ตั๊กเสียงส้นตีนมากเลยครับ ผมอยากจะบอกเลยครับเสียงส้นตีนมากเลยพี่คะพี่คะเปิดวิทยุนี่ครับเสียงดังลำโพงมากเลยค่ะ
โอ้ ดีดี
อะไรนะคะ อะไรอีกนะคะ
พี่ตั๊กตัวดำ
จริงนะบ้า
อะไรอีกอะ
ป๋าว่าไง
อะไร
บอกว่าไง
ส้นตีนส้นตีน
น้องทรายไม่ได้ว่าป๋าสอนป๋าสอน
จริง ป่าสอน ใช้คำว่าป่าสอน ใช้คำว่าป่าสอน
หนูต้องบอกว่าหนูไม่ได้พูด
หนูไม่ได้
เออไม่ใช่เออ
อ่า ทรายไม่ได้ว่าป๋าสอนแปลว่ามันพูด
มันใช้ภาษาผิดอ่ะ